สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ ถนนลาดพร้าวด้านขาออกครับ ประมาณลาดพร้าวซอย เจ็ดสิบเอ็ด โอ้โหนะครับ โชคชัย เหมือนเดิม <laughs> ครับทุกคน อ่ะ โปรดนะครับ ช่วยกันรักษากฎจราจรตำรวจโคตรขยันเลย ช่วงนี้นะครับ อ่ะ เดินทางออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกต่อภาษีให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะผ่านในจุดนี้ ในบริเวณตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นบริเวณที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตั้งด่านนี่ถือว่าบ่อยครั้งนะครับ ไม่มีรอดนะครับ ขยันสุดๆ สน.นี้ อืม นะครับ อ่ะ ชมกันนะครับ ด้วยความสุภาพ ตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่นะครับ หน้าที่พลเมืองเราก็ต้องเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรครับ ตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกครับ ถ้าเราไม่ทำผิดเนาะ เขานะครับ ลงโทษเฉพาะคนที่กระทำความผิด อ่ะ นะครับ เห็นคลิปนี้เห็นดีแล้วก็บอกต่อกันนะครับ พี่น้องชาวย่านลาดพร้าวใกล้เคียงนะครับ บางกะปิที่จะมุ่งหน้าไปทางนู้น ต้องพร้อมนะครับ ตำรวจตั้งบ่อยครั้งขนาดไหนคนก็กระทำความผิด ถือว่าเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตำรวจเขาก็ขยันขันแข็งกันอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเจอแต่จุดตรวจนะครับ จุดยืนดักบ้าง ต่างจังหวัดนี่โอ้โหบานอย่างกับดอกเห็ดนะครับ คึกคืนคึกคัก เออไม่ได้ต่างกันหรอกครับนะ ในยุคนี้รัฐบาล อ่ะนายกมากี่คนแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับนะ องค์กรเนี่ย อืม เป็นองค์กรที่ดีมากๆครับ อืม คงห่วงใยประชาชน จนจุดจุดจุด <laughs> เออ นะครับ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ บางคนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกครับ ตำรวจ อ่า เพราะว่าตั้งด่านบ่อยครั้ง การจราจรก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ครับ การเดินทาง ตำรวจเห็นนะครับ ถนนนี่เป็นอะไรแล้วก็เอาไปพิจารณาแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ พูดเยอะก็หาว่าเราไปว่าเจ้าหน้าที่อีกนะครับ สำหรับแก๊งหางปลาทูบางกลุ่มแล้วกันนะครับ อืม อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ที่นักรบด่านเถื่อนมานำเสนอจุดตรวจต่างๆบนท้องถนน ขับขี่ด้วยความปลอดภัยครับ อย่าลืมสวมหมวกนิรภัย สวัสดีครับ